เวลาไปเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่หลายคนนึกถึงประตูท่าแพนะครับแต่พอไปถึงประตูท่าแพบางคนอาจจะถูกบังคับให้ถ่ายรูปหรือบังคับทางอ้อมให้ซื้ออาหารนกครับจนสื่อหลายสำนักขึ้นพาดหัวบอกมีมาเฟียที่ท่าแพนะครับปรากฏว่าทีมข่าวของเราตรวจสอบเนี่ยกลุ่มคนเหล่านี้เคยถูกจับกุมไปแล้วนะครับเมื่อถูกปล่อยตัวก็มาก่อเหตุแบบเดิมอีก ชายหญิงประมาณ 2-3 คนครับที่ยืนขายอาหารนกและรับจ้างถ่ายภาพให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติอยู่ที่บริเวณลานประตูท่าแพตัวเมืองเชียงใหม่ในภาพก็จะเห็นว่าคนกลุ่มนี้จะเข้าไปเสนอขายอาหารนกเพื่อ ล่อให้นกพิราบเนี่ยเข้ามากินอาหารครับแล้วก็ทำให้นกตกใจก่อนจะถ่ายภาพให้กับนักท่องเที่ยวนะครับซึ่งธุรกิจนี้เริ่มเข้ามามีให้เห็นมากขึ้น ชาวบ้านในพื้นที่ให้ข้อมูลนะครับบอกว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยมีอยู่ประมาณ 20 คนครับส่วนใหญ่มาจากต่างจังหวัดและบางคนก็มาจากพื้นที่สูงซึ่งคนกลุ่มนี้จะแบ่งพื้นที่กันล็อกละ 3-4 คนครับเมื่อเห็นนักท่องเที่ยวก็จะเข้ามาติดต่อขายอาหารนกเพื่อจะถ่ายรูปให้แลกกับค่าบริการครั้งละ 100 บาทนะครับซึ่งบางคนมีพฤติกรรมพยายามตื้อให้นักท่องเที่ยวใช้บริการหรือบางคนก็มีท่าทีข่มขู่ครับทำให้เกิดภาพลักษณ์ที่ไม่ดีกับการท่องเที่ยว
ก็ไม่ได้แบบเชิงว่าเรียกเก็บเงินนะครับมันจะเป็นในเชิงของขายอาหาร สัตว์อย่างพวก เม็ดข้าวโพดหรือว่าพวกข้าวพวกอะไรอย่างนี้มากกว่าครับพวกขนมปังอะไรเงี้ยครับเพื่อที่จะให้นกมันมาเกาะมาอยู่ตรงนั้นแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรถ่ายรูปครับ
เขาเก็บครั้งละเท่าไหร่หรือว่าในการ
ผมไม่ทราบเลยครับผมไม่ทราบเลย
ที่ว่ามันไม่ให้ถ่ายตรงระเบียงของมันเหมือนกับว่าเป็นที่ของบ้านมัน
เออ เออ
มันเป็นแบบนี้
อืม
เอามาถ่ายตรงนั้นพวกเป็นไร่เราล่ะไม่ให้เราถ่าย
อา
ถ้าถ่ายปุ๊บจะต้องเสียเงินให้มัน
อ๋อ
ถ้าไม่เสียเงิน ก็เหมือนเป็นหมาที่โดนไล่ข้ามไป
เออๆ อือๆ
มันเป็นอย่างนี้กัน
ปัญหากลุ่มคนขายอาหารนกให้นักท่องเที่ยวเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะคะ ที่ผ่านมาเคยมีการจับกุมคนกลุ่มนี้มาแล้ว แต่ทำได้เพียงตักเตือนและเรียกปรับเงินในอัตราหลักร้อยบาท
ถ้าเราไปจับเขาทีๆสมมติปรับสักวันละ300-400หรือ500วันหนึ่งเขาโดนปรับ2รอบเขาก็ไม่ไหวแล้ว ตอนนี้ก็เลยแบ่งกันครับก็มีสภ.เมืองเชียงใหม่ตำรวจท่องเที่ยวแล้วก็เทศกิจ แบ่งกันคนละ1ชั่วโมงเลยครับ ก็คือสมมติ8โมงเช้าตำรวจท่องเที่ยว9โมงเป็นสภ.เมืองเชียงใหม่10โมงเป็นเทศกิจ ถี่เป็นจัดความถี่เข้าไปแล้วบูรณาการร่วมกัน
การตรวจสอบพบว่ากลุ่มคนที่มายึดอาชีพขายอาหารนกที่ประตูท่าแพเป็นคนไร้บ้านแล้วก็เป็นกลุ่มแรงงานข้ามชาติครับจะหลบหลีกการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่นะครับทำให้ยากต่อการจับกุมสร้างผลกระทบต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยวแล้วก็ยังทำให้นกพิราบเพิ่มจำนวนขึ้นด้วยจนเสี่ยงแพร่ระบาดเชื้อโรคนะครับหลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและเพิ่มความถี่ในการลงพื้นที่จับกุมครับ